มาคลี่คลาย บัดนี้ อ่อนล้า หลับตา ลง
พระองค์เอกาทศรสพระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยกับงานนอกเมืองและในเมือง พระองค์ทรงพระบรรทมอยู่กับพระมเหสีนามว่าอินทิรา ท่านผู้ชมที่เคารพ บัดนี้ ดวงวิญญาณของเจ้าสาวลำแพน มาณสถานที่นี้ ด้วยความห่วงใยพระองค์เอกาทศรส ไป จะว่าความจริงก็ไม่ใช่ความฝันก็ไม่เชิง
ลำแพน
พระองค์เอกาทศรส